สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเรียงแหวนลูกสูบนะครับ ของรถสี่จังหวะ ลูกนี้เป็นลูกเชียร์ไซส์ร้อยนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราใส่แหวนแหวนลานก่อนครับ แหวนลานน้ำมัน ใส่เราใส่เยื้องกับวาล์วไอเสียก่อนนะครับ ใส่เยื้องครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็ต่อมาเป็นแหวนกวาดน้ำมันครับ แหวนกวาดน้ำมันจะเป็นบางๆ บางๆสองอัน บางๆสองอัน อันแรกครับ ใส่เยื้องกับปาก ปากแหวนลานนะครับ เยื้องมาสักนิดนึงครับผม ก็ใส่ครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองใส่เยื้องมาฝั่งขวามือครับ ครับ ต่อไปเป็นแหวนกำลังอัด จะมีสองตัวนะครับ สังเกตดีๆครับ ปากแหวนจะมีตัวภาษาอังกฤษ ตัวแรกจะเป็น R ตัวที่สองจะเป็น อาร์ เอ็น นะครับ ตัวแรกจะเป็นสีออกเงินๆหน่อย ตัวที่สองคือสีดำครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสครับ แหวนตัวที่หนึ่งจะออกเป็นสีเงิน ตัวที่สองก็สีดำครับ ใส่แหวนตัวสีดำก่อนครับ ตัวนี้เป็นวาล์ว ไอ ดี วาล์วไอเสียครับ แหวนตัวแรก เออ แหวนตัวที่สองครับ คือตัวสีดำ ใส่เยื้องปากมาแบบนี้นะครับ ใส่ตัวที่สองก่อนนะครับ ถ้าใส่ตัวแรก มันจะใส่ยากนะครับ ครับ ตัวแรกใส่เยื้องมาฝั่งนี้นะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่แหวน เรียงแหวนลูกสูบของ รถสี่จังหวะ ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ